ครับสวัสดีครับ พี เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เช้าวันพุธที่สาม กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาเซียนนาดีต่อเนาะพี่น้อง ครับครับมื้อวันจันทร์เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดลาวพัฒนาออก สองสี่เก้าศูนย์สามหก เลขล่างก็ออกเก้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนนาดีงวดที่ผ่านมากะ สุดจับคู่หลุดนะครับ เตรียมมาใช้เบิ้ง นี่ครับงวดวันจันทร์ที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนนาดีบนล่างวิ่งรูดห้ากับสี่ ห้ากับสี่บ่มาจากโตพี่น้องแต่ว่าชุดวินนะครับ เก้าสี่ศูนย์ ห้าหกสาม มาทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง ชุดวินแต่ว่างวดนี้เพิ่นแยกมานะพี่น้อง แยกเป็นบนเป็นล่างมา ครับบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะพี่น้อง เอาน่าติดตามนะครับเนาะชุดวินนี่เขานะว่าจับคู่หลุดนะครับ อ่ะมื้อนี้พ่อเตรียมผ้ามาตามต่ออีกนะพี่น้อง ไก่กับห้องพ่อไก่ได้อพี่น้องเอ้ย วันพุธ ลาวพัฒนา ขอโทษอะไรได้พี่น้องเด้อไก่ห้อง ชัดบ่พี่น้องชัดเจนบ่น้อ ครับบนได้พี่น้องเด้อ บนวิ่งรูด หกกับเจ็ดนะครับ หกกับเจ็ดเนี่ยอาจารย์เพิ่นบ่ได้เน้นเด้อพี่น้องเด้อเน้นสองตัว ครับส่วนจับคู่บน หก หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสามนะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดสามนะครับ เบิ่งเลขสามตัวนะพี่น้อง ศูนย์ เจ็ด สามนะครับ ชุดบนนะพี่น้อง ชุดบนก็ ส่งหลายๆหางจักหน่อยเนาะพี่น้องพี่น้องเนาะแปดหางแต่ว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ ล่างนะครับ ล่างวิ่งลูด เก้าตัวเดียว จับคู่ล่างนะพี่น้อง เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ครับส่วนล่างสี่หางพี่น้องบ่หลาย ครับมีแค่นี้พี่น้อง ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าอย่าลืมนะพี่น้องเด้ออย่าลืมมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบนว่าล่างนะครับ ก็แสดงแล้วก็ศูนย์เจ็ดสามแสดงว่าเน้นเจ็ดสามเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาคอยปังๆเด้องวดนี้อาจารย์เซียนนาดี ครับแยกบนแยกล่างมาให้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอามือนี้ก็วันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สามกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนนาดี บนหกกับเจ็ดนะพี่น้อง ครับหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดสาม ล่างเก้าตัวเดียว เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ ครับ คอยปังปังคอยเข่านะครับเนาะ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนนาดีเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม